เรามาถนนคนเดินเชียงคาน จังหวัดเลย ขนมนมเนยครับ นี่แต่ขนม
การขนมตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะ3 คน
นี่ไงใครจะเช่าเนี่ย นะ ก็มีมันนี่นะ เต็มดุ้ง มันมีน้อยไงเต็มแล้ว ห้องพักแบบนี้ไงนะนางติดวิวโขงไง โอ้ มาหาทุนการศึกษาให้เด็กไง หยอดตังค์อ่ะ เสื้อผ้านาง
ไม่ใช่
เป่าผักเลยลูก เกงเสื้อเชียงคาน เชียงคาน เอาพวงกุญแจ นี่เหมือนไหมเหมือนกล้องเลย โอ้โห ลูกชกเนี่ย
ลูกอย่าง
เอาที่เราดูรายการนั้นไงที่แบบว่า แต่ลูกที่เอ
อ๋อที่เป็นลูกจากนะใช่ไหมมันจะเป็นลูกจาก
อ ไม่ลูกจากกับต่างหากลูกชกก็ลูกชก ลูกจากก็ลูกจากแก ลูกชกก็คือลูกชก นี่แบบของเสื้อที่ระลึกไงพวกเสื้อปัก เชียงคานอะไรเงี้ย ธรรมดา อันนี้อะไรเอาเสื้อตุ๊กตาหมี ไอ้กระเป๋าผ้า น่ารักดี แต่เมื่อกี้เสื้อฮูดไงไอ้นี่ลูกพวงกุญแจน้อยน่ารักเชียงคาน ขึ้นชื่อมันต้องผีตาโขนไง นี่ไงพวงกุญแจผีตาโขนน่ารักดี
เขาอยู่แถวนี้แหละ
นี่เชียงคานเป็นแบบ ห้องพัก เป็นโฮมสเตย์ เป็นร้านนวด สีอัญชัน
ของพี่เสื้อขาวเอาอะไรดีจ๊ะ ของพี่40 บาทค่ะรวม
หอมหอม หอมเหมือนกลิ่นใบเตยเลย
ขอบคุณนะคะ
เรา
โอ้หอม
พี่เอาตัวไหนคะ
หอมน้ำมันสด
ตัวนี้เนาะ
ราดน้ำจิ้มไปเลยนะคะ
ได้ค่ะ
หอมทรงมนต์สดมันกลิ่นใบเตย
พี่ถ้าราดน้ำจิ้มต้องกินตอนนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะจะกินตอนเดินเนี่ยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เท่าไหร่คะ
30 บาทจ้า ใจเย็นๆค่ะ เก็บเงินดีๆเดี๋ยวมันหล่นแล้ว
เหมือนฝนจะมาแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ
เสียดาย
อย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเพิ่งเดิน
คนจะมาหรือเปล่า
หยดใส่แว่นแล้วนี่
พี่มันตกอย่างนี้แหละตกเยอะๆอย่างนี้แหละ
ลุงมันหิวข้าว
ย่อยไปละ
เนี่ยทองม้วนสดนี่ที่ได้หอมใบเตยอยู่เนี่ย
พี่ได้แล้วค่ะ
ดูพี่เขาห่อเขาหน่อยนึง
กินถือไว้แป๊บนึง
โอ้
นี่ก็ตังทอนนะคะขอบคุณมากค่ะ
จะเลอะไหมนะ พี่
อ่ะ
เอามีการให้ถือว่าบินอีก เรียบร้อยเลยครับ นะ หอมนะ นี่ปั๊บนี่
ขอบคุณมากค่ะ
หอมม้วนสดอะไรหอมหอมกลิ่นใบเตย
ค่ะ
ของกินเออของกิน
นี่ใช่ไหมเจ้านี้
ค่ะ
นี่ล่ะ
นะฮะ ม้วนสดนะครับ
จ้า
ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนแป๊บนึง
บ้าบิน พี่คือหลายอันใช่เหรอ
ที่เขาทำได้เขาสามารถมืออาชีพเลยเว้ย
เอ้ยอย่าเพิ่งตกสิ
คนลินลิน
เพิ่งมาเลยอย่าเพิ่งตก
ไม่ตกหนักหรอ
แต่ทางมาตกหนักมาก
มาจากทางไหนคะ
หนองบัวค่ะ
โอ้
เลยไม่ตก หอมใบเตย แป้งเดียวกันกับทองม้วนไอ้นี่มาแล้วปะทองม้วนกรอบๆอะ แป้งเดียวกันเนี่ย
มันก็ถ้าทำกรอบๆมันก็จะรสชาติคล้ายๆกัน
เอาเนาะ
อ่ะ
แต่ก็เคยกินอยู่เหมือนกันแต่ว่าแป้ง
เพราะบางคนก็ มาสั่งให้เอากรอบๆมัน
อ๋อ
ก็จะเหมือน
เอาอันที่สองกล่องค่ะ
เอาทองม้วนหรือว่าบ้าบินคะ
เอาม้วน
กินไหม
จ้า
ไม่เอาติดแล้วอิ่มแล้วกินอะไรเนี่ย
เดี๋ยวมันหมักไข่ลูกนะ
เออปล่อยเจ๊ใหญ่ให้ถ่ายรูปไป
มีแล้วมีแล้ว
สอง
ค่ะ
เขามาเพื่อสิ่งนี้เหรอวะ
เออวะ
จ้า
ขอบคุณนะคะ
หอมจริงๆนะ
เขาของเผา
โอ้ไปนู่นแล้ว
ขอบคุณนะคะ
มี บ้าบิ่นด้วยใช่ไหมบ้าบิ่นเหมือนไง
จ้า
หอมหอมกลิ่นหอมมากเลย
ค่ะขอบ
เออบ้านแบบ ก็ยังอนุรักษ์ให้มันเก่าอยู่ อันนี้เขาทำเพื่ออะไร ประดับตกแต่งบ้าน
ตกแต่งทำเป็นโคมไฟ
อ๋อโคมไฟ
จับดีๆเนาะปลามันงาม
เออเดี๋ยวเจ๊ใหญ่กับพักดีอยู่นะ อ๋อติ่มซำ อือหือ เสื้อผีตาโขนน่ะนะนาง ผีตาโขนน่ะใช่ เอ๊ะสร้อยเสื้อยังไม่ดู ก็บอกอยากได้สร้อยไหมคะ นี่ไงชุดนี่ <laughs> เยี่ยมเลย มือไม่ว่างอย่าหยอดกระปุกเลยวะ
ไม่ เอาตัวไหนเอาตัวไหนนี่เอารถป่ะเอารถไหมเอารถไหม
แล้วนั่งเนี่ยดูกางเกงอะพาเขามานะ หลากสีสัน
โอ้
เอา
240
ก็ให้แม่มีพาเขามาแม่ยังไม่ได้ตัดให้กินเลย
เออ
เอ้า
สีสันดี
ผ้านี้อันเดียวเลยนะนางผ้าคลุมไหล่ แล้วติดกระดุม2 เม็ดเป็นเลยเนี่ยชุด ไอเดียไหมเนี่ยเห็นไหม
เออ
ติดกระดุม2 เม็ดแล้วเป็นเลยเนี่ยเห็นไหมไอเดีย สุดยอดเลยอ่ะ
เนี่ย
เออผ้าคลุมไหล่อ่ะ กระดุม2 เม็ดแล้วเป็นเลย มะพร้าวแก้วเนี่ยเนาะทำเยอะ เออมะพร้าวแก้ว นี่ไงบ้าบิ่นเนี่ย ไม่พูดถึงว่านี่ไงบ้าบิ่น นี่ไงทำบ้าบิ่น
โบแมนมันหลายกว่ากันนิดหนึ่งนะเพราะว่าไม่ใส่อันนี้มัน2 ถุงเกือบครึ่งไงแล้วตัวนี้มันแค่2 ถุงไงมันก็เลยใจนี่
บ้านแบบเก่าๆแล้วริมโขงจริงๆแล้วน่าเดินริมทางนู้นมันเป็นอะไร
ได้ก็คือตรงนั้นคือ
แต่มันจะไม่มีที่แบบไอ้นี่ กับ ขายอาหารใช่ไหม
ที่ลง
แต่ว่าเอาบรรยากาศใช่ไหมฝั่งนู้น
ใช่ใช่
แต่จะไม่มีกับข้าว
เดินเลาะ ไม่มีแต่มีกับข้าวคือคุณพักตรงนี้ใช่ไหมคุณไปนั่งกินแล้วดูริมโขงอ่ะนั่น
เออ อ๋อแต่บ้านที่แบบโบราณเขาก็คงไว้นะเป็นบ้านเอี้ยมอยู่นี่เนี่ย
ว่านะ
กู่เชียงคานเนี่ยเห็นไหมบ้านไม้เนี่ย
เดินจนถึงวัดไอ้ศรีคุณเมืองของเรา
เขาก็ยังคงไว้อยู่นะ ตั้งใจฝาก อันนี้เป็นอะไรอ๋อถุงผ้า ฝีมือ ครับบรรยากาศริมโขง
ประมาณเพื่อถึง
โอ้สวย จริงอะไรจริงคือริมโขง อืม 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 ก็อยู่ตรงมุมเหมือนเขาน่ะ
ใช่เรามาถ่ายรูปหมู่กันไหม
ตรงมุมเหมือนเขาน่ะ บ้านฝั่งลาว
ก็มุมนี้สวยดี
เออดูพระอาทิตย์เดี๋ยว
สวยใครน่ะ
ก็นะ เออ
ราคาแล้วกิน1,200
1,200 1,500 1,700
เออ เขาก็นะเป็น standard เขา อากาศมันก็ดีกว่า อืม พูดถึงว่า อากาศมันก็ดีกว่า น้ำโขงก็เยอะอยู่ได้เนาะถือว่าเยอะอยู่นะ
น้ำขึ้นนะเนี่ยดูกระแสน้ำมันไหล
เออ อากาศเป็นธรรมชาติโอ้ภูเขาเมืองลาวสวยนะ เมืองลาวสวย
ใบมันงาม
อืม ของจริงนะนาง อ๋อเธอก็ปลูกข้างล่างไงแต่เขาตัดทรงพุ่ม อืม ต้นสนนะ แต่เขาตัดทรงพุ่ม เนี่ยก็น่าเดินข้างล่างถ้าทำแบบดีๆหน่อย
บ้านเราอ่ะน่าจะตัดแบบนี้มั่ง
ข้างล่างเราปล่อยให้มันสูงไงเออมันก็ดูสวยอ่ะ ต้นสนเนาะ แต่ว่าจัดแบบ ทรงพุ่มไง เออต้นสนมัน
เฮาหัวตัด
เออนางเงียบแต่ว่า อากาศดีเหมือนเดินย่อยก่อนเดินก่อนให้หิว อืม เรือทำนำเที่ยว อืมสวยครับ มาเชียงคานครับ